สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพา เฮ็ดแนว ปลูกต้นพริกไทยด้วยครับนี่ ปลูกพริกไทยครับสมดินครับ อันนี้ก็เป็น ขี้ฝุ่นไฟครับแกบเผาเป็น ดินใส่ดินเรียบเรียบร้อยแล้วพี่น้องสมดิน สมดินแน่ใส่แกบเผาแน่ขี้เถ้าไฟนั่นแหละครับเอาง่ายๆใส่ ใส่ขี้ไก่ถ้วยนึงเลยพี่น้อง อันนี้ก็ อยากจะมักครับ แต่ว่าอยากให้มันเข้มพอครับพี่น้อง ผมก็จะใส่ลงไปครับ อันนี้ถ้วยหนึ่งหลายผมก็จะใส่พอถ้วยแล้วครับ สิซ้ำพริกไทยพี่น้อง ผมก็จะใส่ปุ๋ยมะพร้าวครับ ปุ๋ยมะพร้าวพี่น้อง มันดูดน้ำในอยู่ดนๆครับ ผสมกันพี่น้อง สามอย่างนะครับ เอาดินใส่น้ำ แล้วก็เสียมคนอุปกรณ์ของผมก็มี ซ้ำนี่แหละครับมาหลายอย่างครับ คนมันเข้ากันเลยครับ ดินเราก็สิสุ่มซื่นดีครับเวลาหดน้ำก็สิบนนี้เร็ว การใส่แต่ดินมันก็ดินมันก็ แห้งไวแห้งไวนะครับมัน มันเปียกโดนๆมันก็จะแกนดิน เอาแต่ดินครับ ใส่คุยผ่าพร้อมเลยพี่น้อง ใส่แกบพร้อม แกบที่ใกล้นะที่ใกล้แกบนะพี่น้อง พี่จะซื้อถุงมาหน่อยครับซื้อถุงมาขีดเดียว นี่ครับ มันก็สิดูดน้ำเวลาเขาหดน้ำดูดน้ำไว้ได้ดนนะครับ สมขี้ไก่ใส่พร้อม มันสิงามเร็วพี่น้อง เสียมบ่บ่ถนัดพี่น้อง เอามือเลยครับ เดี๋ยวก็สี่ห้าถุงบน พริกไทยผมก็ตัดมาเรียบร้อยเนี่ยสิพี่น้อง ตัดมาเรียบร้อยแล้วครับ ซ้ำพริกไทยครับ จะไปฮดดุนะพี่น้อง เราแต่ดินเที่ยวฮดดุโหด ตาย ตายมันแห้งตายไว้ครับ แบบนี้ผมก็สิให้ถุงเลยครับ เอาถุง ผมก็ซื้อถุงมา ถุงมันก็ใหญ่พอที่เราพี่น้อง น้อยก็ดีน้อยก็ได้ครับ ใหญ่พอครับ ก็จะเสียบสองต้นเลยเลยพี่น้อง อู้ เครื่องดินครับเลยพี่น้อง นี่พอดีนี่ถุงซ้ำนี่พอดีครับ นี่ขนาดนี้พอดีพี่น้อง นี่มันใหญ่ ใหญ่เกินกันสองนิ้วพี่น้อง ตรงนี้มันใหญ่โหดครับ เอารุ่นนี้พอดีพี่น้อง คนเขากันเลยให้ถุงครับ ผมเห็ดเกิดดีพี่น้องบ่ตายหรอกครับว่าแต่มัน บ่แห้ง บ่ตายง่ายครับ หายประมาณนี้พี่น้อง ที่ใหญ่ครับพี่น้องถุง เดี๋ยวไปซื้อร้านใหม่พี่น้องถุงนี้มันใหญ่โพดครับ มันน้อยก็น้อยโพด ใส่ใจขอบมันก็ งามเร็วครับ ใส่คุยบักข้าว ไม่มีจำกัดดอกพี่น้องจำนวนก็ว่าพอดีนะครับไม่ใส่หลาย ใส่หลายมัน เสียงสว่างดีเสียงพี่น้อง ไหนหน่อยนึงครับ จะได้หาถุงมาแมนว่าถังเลย สองถุง มันมันใหญ่เกินกันหมดลายนะครับ นี่ติ ไว้นะครับ นี่คือใหญ่ใหญ่ครับเลยครับใหญ่นะครับ ต้องรุ่นนี้ครับพอดี ไปซื้อบ่ถือร้าน น้อง เอาไปเสียบลงไปด้วยพี่น้องเลย เอาใบนี่ออกครับ เสียบลงด้วย สองคอนะครับประมาณ มีหากเนี่ยจะน้อยแห้งดีเลยครับ มีหากเนี่ยจะน้อยแห้งดีครับ ติดเร็ว ต้องเสียบใส่สามต้นได้เลยพี่น้องเลย ถุงใหญ่ครับ เอาใบออกมาจะเป็นอย่างหน่อยพริกไทยครับ เรียบร้อยพี่น้อง โอ้เปลือกดินแห้ง เป็นไงโหดครับ ต้นแก่ๆพี่น้อง แก่ดีครับ ใช่ครับ นี่หาคนพี่น้องเป็นหาแบ่งให้ติดเร็วครับ มันสิติดเร็วครับ เสียบลงไปเลย เสียบเพื่อไว้กันตายพี่น้อง เสียบได้สองขอสามขอเสียบไปโหลดครับ เดี๋ยวฟางมากบจักหน่อยพี่น้อง อื้อ ร่างผมห้างนกนี่นะครับ รังนกห้างนี่แหละ เป็นคนปิดด้วย นี่นะครับ ยัดลงไปเลยครับ กันแห้ง ผมเฮ็ดไว้หันหลายถุงอยู่พี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ ซ้ำติดแล้วพี่น้อง เสียบ พุดดินใส่มันจะไปเสียบมันลืมหดน้ำมันก็ ตายอะพี่น้อง ตัวนี้ลืมหดน้ำไป สองสามมื้อก็บ่ตายแล้วมันซุ่ม โดนพี่น้อง นะครับ เรียบร้อยทุ่งทำพอดีเลยครับ พาพี่น้องไปเบิ่งนะครับตัวผม เอ็ดแล้วมันก็ติดอยู่พี่น้อง นี่ครับ นี่พี่น้องมันก็ติด ตรงยอดงามพี่น้อง นี่ครับ นี่แหละพี่น้อง นี่ก็ติดแล้วพี่น้อง นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดถุงพี่น้อง ติดมาแล้วครับ ผมเฮ็ดมาใหม่สองถุงครับ ตรงงามๆครับ ผมก็จะจบคลิปไปเพียงเท่านี้ได้พี่น้องสวัสดีครับ